สวัสดีครับคุณ ได้มาพบกันอีกแล้วครับ เป็นไงครับวันนี้คุณสบายดีไหมครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดกับคุณในเรื่อง เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ ทุกสิ่งในโลกนี้ย่อมมีขั้วตรงข้ามเสมอ เพราะฉะนั้นให้คุณสังเกตดูดีๆว่าในชีวิตจริงๆของคุณนั้น มันมีย่อมมีสองด้านเสมอ หรือมีขั้วตรงข้ามเสมอ เช่น คุณมีความสุข และต่อไปคุณจะต้องมีความทุกข์ หรือคุณมีความทุกข์ ต่อไปคุณก็จะมีความสุข มันจะกลับกันไปอย่างนี้ตลอดนะเหมือนกับเข็มนาฬิกาหรือเอ่อหรือลูกตุ้มนาฬิกาพวกเธอคุณเห็นไหม อย่างเช่นลูกตุ้มนาฬิกาใหญ่ๆนี่นะมันแกว่งไปทางซ้าย แล้วต่อมามันก็จะแกว่งไปทางขวาเมื่อมันแกว่งไปทางขวาแล้วจะมาแกว่งไปทางซ้าย มันจะสลับไปอย่างนี้ตลอดนะมันไม่มีหรอกอะไรที่มีด้านเดียวนะนะมันมีบวกมันก็ต้องมีลบ เมื่อมันมีลบมันก็จะมีบวก เมื่อมันมีสุขมันก็จะมีทุกข์ มีกลางวันมันก็ต้องมีกลางคืนมีทุกข์ก็ต้องมีสุขมีกลางคืนก็ต้องมีกลางวัน มันก็สลับกันไปอย่างนี้ตลอดนะในโลกของเราไม่มีใครดอกที่จะมีด้านเดียวเสมอเพราะฉะนั้นเห็นเขาสำเร็จความรับความล้มเหลวของเขาก็มีเห็นเขาล้มเหลวบางทีความสำเร็จของเขาก็มีเพราะนั้นความสำเร็จมันมาต่อไปความล้มเหลวมันก็จะมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นความสุขมันมาความทุกข์มันก็จะตามมาในภายหลังหรือความทุกข์มันมาก่อนแล้วความสุขก็จะมีตามมาทีหลังเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปคิดว่าตัวเรานี้ได้รับแต่ความทุกข์มันไม่ใช่มันความสุขมันก็จะมีตามมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปเชื่อว่าคนคนใดได้รับแต่อย่างเดียวได้รับแต่สิ่งเดียวนะบางทีเขาเอ๊ะเห็นเขาสำเร็จเห็นเขาเจริญก้าวหน้าความเสื่อมถอยของเขาก็มีอยู่ในตัวของเขานั่นแหละแต่เราอาจจะไม่รู้จักหรืออาจจะมองไม่เห็นหรือบางคนน่ะสอบได้ไปสอบที่ไหนก็ติดนะเก่งมากทำอะไรก็ได้สำเร็จเจริญก้าวหน้าไม่ว่าจะสอบกี่ครั้งก็ได้ทุกครั้งบางทีสอบได้ที่ไกลๆไปทำงานที่ไกลๆไปทำงานไม่ได้ถึงปีในที่สุดก็เสียชีวิตแล้วได้ข่าวว่าเสียชีวิตแล้วก็มีเพราะอะไรอุบัติเหตุเพราะนั่นหมายความว่าไม่ได้หมายความว่าจะมีความเจริญอย่างเดียวบางที่เขาก็มีความเสื่อมด้วยในตัวของเขาแต่เราไม่รู้จักหรอก เพราะฉะนั้นในความเสื่อมมันก็จะมีความเจริญแทรกอยู่ด้วย หรือบางทีเอ๊ะทำอะไรเราไม่สำเร็จอะไรสักอย่างเลยทำอะไรก็ไม่ก้าวหน้าทำอะไรก็ไม่สำเร็จ บางทีความสำเร็จมันก็มีอยู่ เราจะมองไม่เห็น บางทีเล็กๆน้อยๆนะบางทีไม่เห็นไม่เห็นสำเร็จอะไรเลย แต่บางทีความสำเร็จของเขาก็มีนะอาจจะสุขภาพดี พี่น้องญาติพี่น้องมีความรักความสามัคคีกันอ่าและก็เขามีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์ดีทำงานอะไรก็ทำได้ แต่ถึงมันจะไม่สำเร็จก็แล้วแต่สุขภาพของเขาก็ดี ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกอย่างหนึ่ง ไม่ได้หมายความสำเร็จด้านการเงินอย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าความสำเร็จด้านการเงินด้านการสอบด้านการเรียนไม่ใช่ บางทีเขาความสำเร็จของเขามันก็มีอยู่ในตัวของเขาอยู่ เรามองไม่เห็นหรอก บางคนอาจสำเร็จมากมายแต่ความเสื่อมถอยของเขาก็มี เพราะนั้นความสำเร็จและความล้มเหลว มันก็มีอยู่ในตัวนั่นแหละ เพราะนั้นมันมีสองด้านนะมันมีสองด้านเสมอ คุณอย่าไปเชื่อว่ามันจะมีด้านเดียวนะเพราะนั้นความสำเร็จของของแต่ละคนจะไปเทียบกันก็ไม่ได้อีก เพราะว่าแต่ละคนก็เหมือนไม่เหมือนกัน เพราะบางคนอาจสำเร็จด้านการเงินใช่ไหมล่ะความบางคนอาจสำเร็จด้านการสอบ แต่บางคนสำเร็จด้านสุขภาพก็มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนี่ก็คือสำเร็จอย่างหนึ่งนะ บางคนอ่ะทำงานได้เงินเดือนดีอะไรก็สำเร็จสำเร็จ แต่สุขภาพย่ำแย่ก็มีนะ อย่าไปคิดว่าเขาจะสำเร็จด้านเดียว เพราะฉะนั้นให้คุณเชื่อว่าทุกอย่างมีความสำเร็จและก็มีความล้มเหลวอยู่ในตัว และมีความล้มเหลวก็มีความสำเร็จอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีสองด้าน เพราะฉะนั้นให้คำความเข้าใจเลยว่า ความสำเร็จมาความล้มเหลวก็จะตามมาเหมือนกัน ความเจริญก้าวหน้ามา ความล้มเหลวก็จะตามมาเหมือนกัน หรือความผิดหวัง ความสมหวังก็จะมีตามมาเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปเชื่อว่ามันจะมีด้านเดียว เพราะทุกอย่างมีสองด้านเสมอ เราต้องทำใจว่ามันเป็นอย่างนี้แหละวัฏจักรของของโลกของเรานะมันมีอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเราไม่เจริญ เราไม่สำเร็จไม่ใช่เราสำเร็จอยู่ ถึงอยู่เฉยๆนี่เราก็สำเร็จอยู่เหมือนกัน เพราะหนึ่งสุขภาพของเราดีอยู่แล้ว เรามีคุณภาพชีวิตดี มีสุขภาพดี มีอาหารกินดี มีความเป็นอยู่ที่อยู่ได้สบาย ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะเพราะฉะนั้นความสำเร็จของคนเรามันไม่เหมือนกัน อย่าไปเทียบกันเลยนะเพราะฉะนั้นขอให้คุณเชื่อว่าเราก็มีความสำเร็จเหมือนกัน เราก็มีความเจริญก้าวหน้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอ ขอให้คุณคิดอย่างนั้น ขอวันนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ ถ้าถูกใจถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์มาให้ทราบด้วย และกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้ไปด้วย และขอให้คุณมีความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้า และสมหวังทุกประการในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับคุณ